ตอนนี้ก็จะมารีวิวการใช้งาน เครื่องจั๊มแบต หรือเครื่องชาร์จแบตตัวนี้นะครับ ซื้อมาจาก เว็บออนไลน์ ราคาประมาณสามร้อย บวกค่าส่งนิดนึง สามร้อยกว่าๆตัวนี้นะครับ ก็มี ตัวคีบให้เรียบร้อย <coughs> ก็ ตัวนี้ แบตไม่มีละ สตาร์ทไม่ติด นะครับ ไม่มีละ แบตหมดเกลี้ยง ตัวนี้ก็ชาร์จมาหลายงานแล้วนะครับ หลายรอบแล้ว เก่า ก็แบตเตอรี่ เก่าแหละเก่ามาก ตัวนี้ เคยแกะ อ่าตัวนี้ กล่องจุกหายไปอันนึงหล่นอยู่ข้างใน ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวค่อยหา เดี๋ยวค่อยหาก็ได้ครับ จุกยางเติมน้ำกลั่น แบตแห้งไม่ใช่แบตแห้งหรอก ใครบอกแบตแห้งแบตน้ำเลยนะครับสามารถชาร์จได้ ขั้วบวก ขั้วลบ ก็ ใกล้ๆหน่อยไม่เป็นไร ก็ แนะนำให้ คีบ คีบแบตก่อน คีบขั้วลบก่อน คีบขั้วลบ เดี๋ยวขั้วบวกค่อยคีบทีหลัง ขั้วบวกค่อยคีบทีหลัง ก็ เสียบปลั๊กเลย พอเสียบปลั๊กปุ๊บ เครื่องจะทำงาน นี่นะครับ เครื่องจะทำงาน นี่ก็ คีบขั้วบวก พอคีบขั้วบวกปุ๊บ เครื่องจะเริ่มชาร์จ เห็นไหมครับ สิบสามโวลต์จุดสาม ชาร์จเข้า สิบสาม โวลต์ อ่า อันนี้ น่าจะเป็น อ่า องศาของแบตเตอรี่ ชาร์จ สิบสาม โวลต์ ห้าจุดหก แอมป์ นะ ตอนนี้ จัมแบต ผมเปิดสวิตช์อยู่ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็สตาร์ทเลย ติดแล้ว พอติดปุ๊บ ก็ถอดขั้วบวกออก ติดปุ๊บ ถอดขั้วบวกออกเลย แล้วก็ถอดขั้วลบ ตอนนี้สถานะเครื่อง ไม่ชาร์จแล้วนะครับ อ๋อ มันไม่ชาร์จอะไรไหม ไม่มี ไม่มีขีดของแบตขึ้น นะ ตอนนี้สามารถ เรียกว่า repair repair แบต นะ ซ่อมแซม คือมันดูดไฟออกหมด นี่ไง ตัว repair กดปุ่มปุ๊บมันจะ repair ดูดไฟที่ค้างอยู่ในแบตเตอรี่ออก แล้วก็ชาร์จเข้าไปใหม่ เริ่มต้น คือดูดออกจนเหลือศูนย์ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ อัดเข้าไปใหม่ จากศูนย์จนถึงสิบสอง ผมก็ ไม่มีความรู้มากมาย น่าจะเป็นแบบนี้แหละนะ ที่ผมคิดไว้ ยี่ห้อนี้นะครับ ใช้ดีครับ ใช้ดีมาก ผมเคยชาร์จกับ ไอแบตเตอรี่รถยนต์ ใช้ได้เลย ตัวนี้ ตอนนี้ก็ติดแล้ว ปล่อยให้มันชาร์จสักพักหนึ่ง ให้ไดชาร์จมันปั่น แบตเตอรี่ผมเก่าละ สามปีแล้วมั้ง สามปีจะสี่ปีแล้ว สามปีจะสี่ปีแล้ว ไม่ได้ตัวนี้นี่ แย่เลย เพราะว่า คันสตาร์ทไม่มี นะ ผมถอดคันสตาร์ทออก เฟืองมันรูด ซื้ออะไหล่มาละ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน มันก็เลยไม่มีคันสตาร์ท จริงๆสตาร์ทเท้าก็ติด ที่จริงสตาร์ทเท้าก็ติด แต่ไม่มีคันสตาร์ท ส่วน ไอ้ฝาปิดแบตผมหายไปไหนนี่ มันหล่นไปไหนตรงไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวค่อยหา แต่ที่แน่ๆไอ้จุกแบตอยู่ข้างในนี้ น่าจะร่วงอยู่ข้างในด้วยกันมั้ง ใช้ดีครับใช้ดีตัวนี้ใช้ดีมาก สามร้อยนิดๆเอง ผมเคยซื้อตัวใหญ่นะเครื่องตัวใหญ่ที่เป็นตู้เหล็กใหญ่ๆ นั้นชาร์จสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ ตัวนั้น สองพัน กว่าบาท ขายไปละ ตัวนี้ก็เอาอยู่ ชาร์จแบตรถยนต์จั๊มแบตรถยนต์เนี่ยได้เลยครับ ชาร์จไว้ทั้งคืนนะรถยนต์อะ รถยนต์ชาร์จไว้ทั้งคืนแล้วตอนเช้าค่อยมาถอด เต็มครับ มัน สามารถ save เงินที่จะซื้อแบตได้อยู่ระยะหนึ่ง นะสำหรับคนงบน้อย ก็ตัวนี้ใช้ดีครับใช้ดีใช้ดีมาก มีพัดลมนะ ตัวเนี้ย มีพัดลม ใช้ดี สายไฟก็โอเค สเปค ไฟเข้าหนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ ห้าสิบ ทับหกสิบเฮิรตซ์แม็กเจ็ดสิบห้าวัตต์ ออกที่ สิบสามจุดแปดถึงสิบห้าจุดห้าโวลต์แม็กห้าแอมป์ ใช้ดีครับ